แจกต่อเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราไม่ทิ้งกันช่วยคนที่มีรายได้น้อย ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ วันนี้นะคะทางช่องของเรานะคะก็จะมาอัปเดตสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้ที่ถือบัตรคนจนจะยังได้รับสิทธิ์อะไรบ้างนะคะ เนื่องจากว่าหลายมาตรการที่ทางภาครัฐออกมาช่วยเหลือประชาชน เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ก็เริ่มทยอยครบกำหนดตามที่ระยะเวลาของมาตรการหรือว่าโครงการนะคะ และสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนี้นะคะ จะยังคงเหลือสิทธิ์อะไรบ้าง และจะได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยาเท่าไหร่ วันนี้นะคะทางช่องของเราก็ได้รวบรวมสิทธิ์ต่างๆ ที่จะได้รับในเดือนสิงหาคมมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังในวันนี้นะคะ ในวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็จะมีวงเงินในการรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคจำนวน สองร้อยถึงสามร้อย บาทนะคะ ตามเกณฑ์รายได้นะคะ โดยผู้ที่มีรายได้ต่ำกว่า สามหมื่น บาทต่อปี ก็จะได้รับเงินช่วยเหลือค่าสินค้าอุปโภคบริโภคจำนวน สามร้อย บาทต่อเดือนนะคะ ส่วนผู้ที่มีรายได้สูงกว่า สามหมื่น บาทต่อปี แต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ก็จะได้รับเงินช่วยเหลืออยู่ที่ สองร้อย บาทต่อเดือนนะคะ โดยจะต้องนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคจากร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะคะ ซึ่งก็ไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้นะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นค่าเดินทางรถโดยสารสาธารณะนะคะ ก็จะครอบคลุมทั้งรถเมล์ รถไฟ รถไฟฟ้า และรถบขสนะคะ ซึ่งก็ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รูดเพื่อจ่ายในการเดินทางนะคะ โดยก็จะได้รายละ ห้าร้อย บาทนะคะ วงเงินนี้ก็จะเข้าให้ในวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เช่นกันนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นส่วนลดซื้อก๊าซหุงต้มนะคะ โดยทางรัฐบาลนะคะก็แจกให้กับผู้ที่ถือบัตรคนจนทุกคน ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รายละ สี่สิบห้า บาทต่อ สาม เดือนนะคะ โดยจะต้องใช้กับร้านค้าที่เข้าร่วมเท่านั้นนะคะ หากไม่ได้ใช้สิทธิ์ภายใน สาม เดือนก็จะถูกตัดยอดเงินส่วนนี้ออกไปนะคะ ต่อไปนะคะในวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็จะมีเงินคืนภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดเงินที่ใช้จ่ายกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะคะ หากผู้ที่ถือบัตรคนจนนำบัตรไปรูดซื้อสินค้าของร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคืนภาษี ซึ่งร้านค้าก็จะเก็บรวบรวมยอดไว้ในแต่ละเดือนนะคะ คิดเป็นจำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดที่ใช้จ่ายไป โดยเงินที่คืนจากส่วนนี้แต่ละคนก็จะได้คืนสูงสุดที่ ห้าร้อย บาทนะคะ ต่อไปนะคะในวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็จะมีเงินพิเศษของผู้สูงอายุนะคะ ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป และต้องถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี้นะคะ โดยจะแบ่งตามรายได้ของผู้สูงอายุก็ได้แก่ ผู้สูงอายุที่มีรายได้ ศูนย์ถึง สามหมื่น ต่อปี ก็จะได้รับเงินช่วยเหลืออยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทต่อเดือนนะคะ และผู้สูงอายุที่มีรายได้ตั้งแต่ สามหมื่นหนึ่ง บาทไปจนถึง หนึ่งแสน บาทต่อปี ก็จะได้รับเงินช่วยเหลืออยู่ที่ ห้าสิบ บาทต่อเดือนนะคะ แล้วก็วงเงินนี้นะคะ ก็สามารถกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้เลยนะคะ โดยเงินช่วยเหลือในส่วนนี้นะคะ ทางคณะกรรมการผู้สูงอายุก็มีมติต่อมาตรการช่วยเหลือนี้ไปจนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลยนะคะ ต่อไปนะคะ ในวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็จะมีส่วนลดค่าน้ำประปานะคะ แต่ว่าจะได้เฉพาะผู้ที่ลงทะเบียนไว้กับการประปาในพื้นที่เท่านั้นนะคะ โดยจะต้องใช้น้ำไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดก็คือไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน เมื่อบิลค่าน้ำประปามาก็จะต้องจ่ายเงินสดไปก่อนนะคะ จากนั้นระบบก็จะบันทึกข้อมูล และโอนเงินสดกลับมาในบัตรนะคะ ซึ่งก็สามารถกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นส่วนลดค่าไฟฟ้านะคะ โดยจะต้องใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดนะคะ นั่นก็คือ สองร้อยสามสิบ บาทนะคะ เมื่อสิ้นเดือนบิลค่าไฟฟ้ามานะคะ ก็ให้พ่อแม่พี่น้องจ่ายเงินไปก่อนนะคะ เมื่อระบบจัดเก็บข้อมูลเรียบร้อยแล้ว พบว่าใช้ไม่เกินเกณฑ์ ก็จะโอนเงินช่วยเหลือกลับมาเข้ามาในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ซึ่งวงเงินนี้นะคะ ก็สามารถกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้เลยนะคะ โดยทั้งสองสิทธิ์นี้นะคะ ก็เป็นโครงการที่มีระยะเวลาของโครงการตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ไปจนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ รวมระยะเวลาทั้งหมดก็ สิบเอ็ด เดือนนะคะ สรุปแล้วนะคะ ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พ่อแม่พี่น้องที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจน ก็จะยังคงใช้สิทธิ์ในบัตรได้ทั้งหมด เจ็ด สิทธิพิเศษด้วยกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ